การเปิดรับคำของงบประมาณปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 และหลักเกณฑ์การจัดทำคำขอและการจัดสรรงบประมาณ สำนักกลยุทธ์แผนและงบประมาณ สกสว โดยท่านจะได้พบกับรายละเอียดเกี่ยวกับ งบประมาณด้านววน และระบบการจัดสรรและบริหารงบประมาณ แบบบูรณาการที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ หลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณ และการจัดสรรงบประมาณของหน่วยงานในระบบววน ขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณ และปฏิทินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 กองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้รับการจัดสรรงบประมาณด้านววน ตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 12,554 ล้านบาท ต่อมาในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 19,916 ล้านบาท และล่าสุดในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 มีหน่วยงานในระบบววนจำนวน 170 หน่วย และหน่วยบริหารและจัดการทุนอีก 7 หน่วย ได้ยื่นคำของงบประมาณมายังกองทุนส่งเสริมววน รวมทั้งสิ้น 44,477 ล้านบาท สกสว ได้พิจารณากลั่นกรองคำของงบประมาณตามกรอบวงเงิน 24,400 ล้านบาท และท้ายที่สุดได้รับการจัดสรรงบประมาณ 14,176 ล้านบาท สำหรับในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 คณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือกสว มีมติเห็นชอบการตั้งกรอบวงเงินงบประมาณ ด้านววน บนฐานคิด Impact Based Budgeting จำนวน 29,100 ล้านบาท โดยจะเสนอต่อสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ และคณะรัฐมนตรีตามลำดับต่อไป เพื่อให้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด สามารถสร้างผลงาน หรือแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศได้ ในเวลาที่เหมาะสม สกสว จึงจัดทำระบบการจัดสรรและบริหารงบประมาณ แบบบูรณาการที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีหลักการดังนี้ 1. สอดคล้องกับแผนด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือแผนด้านววน ซึ่งแผนด้านววน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และแผนแม่บท และมีจุดมุ่งเน้นตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ยุทธศาสตร์การอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เพื่อให้การวิจัยและพัฒนานวัตกรรม ตอบโจทย์ตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ของประเทศ 2. เป็นไปตามประกาศกสว เรื่องหลักเกณฑ์การจัดทำคำของบประมาณ และการจัดสรรงบประมาณของหน่วยงาน ในระบบวิจัยและนวัตกรรม 3. มีรูปแบบการจัดสรรงบประมาณด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม แบ่งออกเป็น 2 ลักษณะ ได้แก่ งบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์ หรือ Strategic Fund สัดส่วนงบประมาณมากกว่า หรือเท่ากับ60%และงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน หรือ Fundamental Fund สัดส่วนงบประมาณไม่เกิน40%4. มุ่งผลสัมฤทธิ์โดยมีการทบทวน และพิจารณาผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา มีการเพิ่มเติมหรือปรับลดงบประมาณในแผนงาน รวมถึงเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุง งบประมาณไปยังแผนงานใหม่ 5. บริหารจัดการงานวิจัย ผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัย และนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ NRIIS เพื่อให้เกิดการบูรณาการข้อมูลจากทุกภาคส่วนในระบบววน อีกทั้งเป็นเครื่องมือสำหรับการติดตามประเมินผลการวิจัย และพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงาน และแผนงานในระบบววน 6. มีระบบผลักดันการนำผลงานจากการวิจัย และพัฒนานวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ เพื่อแก้ปัญหาตามภารกิจของภาครัฐ ตอบความต้องการของภาคเอกชน ภาคประชาสังคม รวมถึงภาคนโยบาย เร่งขยายการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัย และนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจ สังคม นโยบาย และวิชาการ 7. ระบบการติดตามและประเมินผล งานวิจัยและนวัตกรรม และการติดตามและประเมินผล การดำเนินงานของหน่วยงานในระบบววน โดยใช้หลักการประเมินเพื่อการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมของหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อน และบูรณาการเป้าหมาย และผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญตามแผน เพื่อให้การจัดทำคำของงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ กสว จึงได้ประกาศ หลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณ และการจัดสรรงบประมาณของหน่วยงานในระบบววน พุทธศักราช 2563 โดยในหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณ มีสาระสำคัญคือ ประการแรก หน่วยงานอาจยื่นขอรับงบประมาณ จากกองทุนส่งเสริมววน ได้ 2 ประเภท คือ Strategic Fund และ Fundamental Fund ประการที่ 2 การจะทำคำของงบประมาณ จะต้องมีรายละเอียดอย่างน้อยดังต่อไปนี้ 1. ที่มา ความสำคัญ และวัตถุประสงค์ของการจะทำคำของงบประมาณ 2. แผนการดำเนินงาน วงเงินงบประมาณ รวมถึงแผนการใช้จ่ายงบประมาณ โดยแสดงรายละเอียดงบประมาณแต่ละประเภท 3. เป้าหมายหลักและแนวทางการดำเนินงาน 4. ผลผลิต ผลลัพธ์ ผลกระทบ ตัวชี้วัด วัตถุประสงค์ และกิจกรรมของแผนงานหรือโครงการ 5. ผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญและประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 6. แผนการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ 7. ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณที่ผ่านมา โดยหน่วยงานจะกรอกข้อมูลดังกล่าวในระบบ NRIIS ตามระยะเวลาที่สกสว ประกาศ เมื่อรับคำของงบประมาณจากหน่วยงานแล้ว สกสว จะดำเนินการกลั่นกรองคำของงบประมาณ และจัดสรรงบประมาณ โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. ความสอดคล้องของแผนงานหรือโครงการกับประเภทงบประมาณ Strategic Fund หรือ Fundamental Fund 2. คำของงบประมาณมีรายละเอียดครบถ้วนตามที่กำหนด 3. ให้ความสำคัญกับแผนงานหรือโครงการต่อเนื่อง หรือต่อยอดจากการดำเนินงานจากปีงบประมาณที่ผ่านมา 4. ไม่มีความซ้ำซ้อนกับแผนงานหรือโครงการอื่น 5. ความคุ้มค่าของผลผลิต ผลลัพธ์ ผลกระทบ เทียบกับงบประมาณที่เสนอ 6. แผนการนำผลงานไปใช้ประโยชน์ 7. ผลการดำเนินงานของหน่วยงานในปีงบประมาณที่ผ่านมา 8. ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการงบประมาณของหน่วยงาน 9. ความพร้อมและศักยภาพของหน่วยงาน ทั้งนี้หน่วยงานสามารถดูประกาศฉบับเต็มได้จากเอกสารประกอบการประชุม หรือดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ www.tsri.or.th ก่อนหน่วยงานจะยื่นคำของงบประมาณมายังกองทุนส่งเสริมววน หน่วยงานสามารถตรวจสอบคุณสมบัติ และประเภทหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณ ผ่านกองทุนส่งเสริมววน ตามประกาศกสว เรื่องรายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณ จากกองทุนส่งเสริมววน พุทธศักราช 2564 ตามประกาศกสว เรื่องหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณ และการจัดสรรงบประมาณของหน่วยงาน ในระบบววน พุทธศักราช 2563 ทั้งนี้หากสถาบันอุดมศึกษาเอกชนมีความสนใจที่จะยื่นคำของงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมววน หน่วยงานของท่านต้องมีประสบการณ์ด้านการวิจัยและสร้างนวัตกรรมไม่น้อยกว่า 3 ปี ส่วนหน่วยงานนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐ และเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไร ที่มีความประสงค์ ยื่นของงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมววน ต้องได้รับความเห็นชอบจากกสว เพื่อเพิ่มเติมรายชื่อในบัญชีแนบท้ายประกาศ โดยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ ก่อนการเปิดรับคำของงบประมาณประจำปี ขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณ ผ่านกองทุนส่งเสริมววนในภาพรวม หน่วยงานในระบบววน ที่มีพันธกิจด้านการวิจัยและสร้างนวัตกรรมจะต้องจัดทำแผนงานตามยุทธศาสตร์การวิจัย และพัฒนานวัตกรรมของหน่วยงาน และให้นักวิจัยจัดทำข้อเสนอโครงการที่สอดคล้องกับแผนงานนั้น จากนั้นหน่วยงานคัดเลือกและจัดลำดับความสำคัญของแผนงานและโครงการ พร้อมทั้งสร้างแผนปฏิบัติการววนของหน่วยงานส่งมายังสกสว ผ่านระบบ NRIIS นอกจากนี้นักวิจัยสามารถยื่นของงบประมาณ Strategic Fund ผ่าน PMU ทั้ง 7 หน่วยตามที่ PMU ประกาศรับสมัครทุน เมื่อสกสว ได้รับคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบววนแล้ว สกสว จะกลั่นกรองคำของงบประมาณ และจะทำคำของงบประมาณของกองทุนส่งเสริมววน ยื่นต่อสำนักงบประมาณต่อไป หลังการพิจารณางบประมาณในรัฐสภา และพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ได้ประกาศใช้กสว จะพิจารณาจัดสรรงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมววน และหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้ง Strategic Fund และ Fundamental Fund จะต้องจัดทำเอกสารประกอบคำรับรอง และจัดสรรงบประมาณ และทำสัญญาทุนให้กับนักวิจัยต่อไป ทั้งนี้ขั้นตอนการจัดทำคำของงบประมาณของหน่วยงาน จะต้องดำเนินการผ่านระบบ NRIIS ดังนั้นหน่วยงานที่มีคุณสมบัติตามประกาศข้างต้น จะต้องตรวจสอบรายชื่อหน่วยงานในระบบ NRIIS และหากหน่วยงานของท่านยังไม่มีชื่อในระบบ NRIIS หรือยังไม่มี Account หัวหน้าหน่วยงานและผู้ประสานหน่วยงาน ท่านสามารถแจ้งชื่อหัวหน้าหน่วยงาน และผู้ประสานหน่วยงานมายังอีเมล สกสว และทีมพัฒนาระบบ NRIIS ตามฟอร์มในเอกสารประกอบการประชุม ก่อนเปิดรับคำของงบประมาณ ทั้งนี้นักวิจัยภายในสังกัดหน่วยงาน สามารถลงทะเบียนด้วยตนเองได้ที่ www.nriis.go.th ทั้งนี้ สกสว และทีมพัฒนาระบบ NRIIS จัดให้มีการอบรมการใช้งานระบบในเดือนตุลาคม โดยจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบผ่านทาง Open Chat กองทุนววน สกสว Exclusive การยื่นคำของงบประมาณผ่านระบบ NRIIS สำหรับ Fundamental Fund ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 มี 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ผู้ประสานหน่วยงานต้องเข้าไปกรอกข้อมูลหน่วยงาน ได้แก่ วิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ด้านการวิจัย และพัฒนานวัตกรรม เป็นต้น และสร้างแผนงานของหน่วยงานก่อนรับข้อเสนอโครงการจากนักวิจัย ขั้นตอนที่ 2 นักวิจัยหรือผู้ประสานหน่วยงาน จะทำข้อเสนอโครงการวิจัยตามแบบฟอร์ม โดยเลือกแผนงานที่สอดคล้องกับข้อเสนอโครงการ ขั้นตอนที่ 3 ผู้ประสานหน่วยงานจะทำแผนงานโดยคัดเลือกโครงการภายใต้แผนงาน จากนั้นจึงสร้างแผนปฏิบัติการของหน่วยงาน ทั้งนี้ผู้ประสานหน่วยงานต้องจัดลำดับความสำคัญทั้งระดับของโครงการและแผนงาน พร้อมทั้งตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน ก่อนกดส่งหัวหน้าหน่วยงาน ขั้นตอนที่ 4 หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบความถูกต้องและส่งคำของงบประมาณของหน่วยงาน ปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ของกองทุนส่งเสริมววน มีกิจกรรมที่สำคัญ ดังนี้ เปิดรับคำของงบประมาณของหน่วยงาน Fundamental Fund ปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 สกสว ตรวจสอบและกลั่นกรองคำของงบประมาณ แล้วแจ้งให้หน่วยงานปรับคำขอตามวงเงินงบประมาณขั้นกลั่นกรอง ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการ พิจารณางบประมาณ ววน สำนักงบประมาณและคณะรัฐมนตรี เมื่อกองทุนส่งเสริมววน ทราบงบประมาณขั้น Pre-ceiling จากคณะรัฐมนตรี จะแจ้งให้หน่วยงานปรับคำของงบประมาณรอบที่ 2 ในช่วงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการชี้แจงงบประมาณต่อกรรมาธิการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีของรัฐสภาต่อไป หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักกลยุทธ์แผนและงบประมาณสกสว ที่อีเมล fb1_bnb@tsri.or.th ร่วมกันขับเคลื่อนระบบววน เพื่อพัฒนาประเทศไปด้วยกัน